ไปต่อที่ราศีสุดท้ายของวันนี้ โอ้โห ควง ควงกระบี่ตลอดเลย
อ่า
อ้าว ย้ายดาวให้เข้าที่ก่อน
โอเคไหมราศีไม่พอใจยัง
พอใจ เดี๋ยวดูต่อนะ
อ่า ราศีพฤษภเนี่ย
ครับ เอ้า อย่าถอนหายใจ เดี๋ยวคนดูตกใจ
นะ ไม่ใช่
นะ
กำลังจะบอกให้ฟังว่าราศีพฤษภเนี่ย
ฮะ
จริงๆเนี่ยเขาไม่แพ้ใครนะ
อ้าว ก็ไม่แพ้ใครอยู่แล้ว
อ่าเขาไม่แพ้ใครนะ
ครับ
ในรอบเดือนนี้นะเขาไม่แพ้ใครนะเพราะว่าอะไรเพราะตัวเองเนี่ยไปสุขสามจะเจริญยิ่งยศแห่หากว่าต่ำต้อยจนนั้นเสมอพง
โอ้โหอาทิตย์ อ่า ได้สุขเป็นปทุมเกณฑ์แล้วเพน
อ่า
โอ้โห จะไปแพ้ใคร
ได้สองต่อเปล่า
สองเด้ง
ได้สองต่อ แล้วไปอยู่กับไปอยู่กับคู่มิตรด้วยอยู่กับใครเนี่ยอยู่กับแฟนคนรัก
ครับ
นะ ก็มีความสุขมาก
ก็เอาใจทุกอย่างเหมือนกันนะ แต่ว่าอยู่กันแบบเพื่อนนะ ไม่ได้อยู่กันแบบ แบบที่ของเมธเป็น
ก็แล้วแต่คุณอายุแบบไหนก็เรื่องของคุณนะไม่มีใครเขาสนใจคุณหรอกนะอยู่แบบไหนนะ
อ่า อันนะ
อ่า แต่ให้รู้ว่าตัวเองเป็นไง
<laughs> มีความสุข
ตัวเองเนี่ยมีความสุขและตัวเองเนี่ยดีมาก
ครับ
นะครับตัวเองเนี่ยดีมาก
ฮะ
จริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยเขาทำไมรู้ไหม
เป็นไง
แกล้งไปอยู่กับเพื่อน
อ๋อ แกล้งด้วยเหรอ
แกล้งต้องใช้คำว่าแกล้งเพราะว่าตัวเองเป็นอุบาทเลย
ครับ อ๋อ หนี หนีไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า
แกล้งไปอยู่กับเพื่อนแล้วก็เลยเอาเพื่อนเป็นเมีย <laughs> เป็นผัว
อุบาทจริงๆ
อ่าจริงไหม
จริงๆมันทั้งอุบาทและโลกาจริงๆนะ
เออเออนี่นะนี่แกล้งอยู่กับเพื่อน
อ่า ครับ
นะครับ แล้ว
โอ้แต่ปีนี้นะ ดาวศุกร์กับดาวพุธนะ ไอ้ดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ย เดินคู่กันแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยนะ
อ่า
ก็เขาก็รู้อะเนาะ
อ่า
ว่ามันเป็นอุบาท
เขาไม่รู้หรอกถ้าเราไม่บอกเขาไม่รู้
อ๋อเหรอ
แล้วก็ไปอยู่ในเรือนที่สามแล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์
อ่า ครับ
ทางสังคมคนหมู่มาก มีกำลังมาก
ครับ
นะครับทำอะไรก็ได้รับการเกื้อกูลการสนับสนุนส่งเสริม
เป็นราชาโชคด้วย
นะครับ อ่ามีก็
ได้ง่ายด้วยได้ง่ายด้วย
ครับถือว่ามีกำลังมากอะไรมาก
ครับ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่เนี่ย
คู่เป็นไง
ก็ แมทกัน
อันเนี้ยคู่ยอม
อ่า นะครับแมทกัน
ไอไอราศีเมษอะต้องยอมคู่
อ่าต้องยอมคือ
อันนี้นี่คู่ยอม
อ่านะครับอันนี้
อ่า ฮะ
คุณพูดใหม่สิอะไรต้องยอมนะราศีอะไรนะ
ก็ราศีเมษเนี่ย
ต้องยอมคู่
ต้องยอมคู่
อ่า
อ่า แต่ว่าราศีพฤษภเนี่ย คู่อะยอม
อ่าโอเคไม่เรื่องกันนะโอเค
อ่า อ่า นะ
เออนะ เนี่ย
เพราะคู่เล็กไง
ข้อบางอย่างต้องใช้แคนนอนนะใช้แคนนอนจะแคนนอนไหมก็
ไอ้แทงสนุกอะเหรอ
แคนนอนก็ไม่ถึงว่า
ใช้ชิ่ง
ยิงสนุกกับชบชิง
กระทบชิ่งกระทบชิ่ง
ทีนี้ ไอ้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 ตัวเองเนี่ย
ครับเป็นไง
ครึ่งเดือนแรก
ครึ่งเดือนแรกสว่างไสว
มีพระอาทิตย์ไปอยู่
ครับ
ก็ก็เป็นไงก็มีแสงออร่า
อ่า
มีความอะไรมีความโดดเด่น
มี มีความเป็นเด็กเพราะดาวปุตตะไปอยู่
อ่า อ่ามีความโดดเด่นมีความเป็นเด็ก
ครับ
ก็ถือว่าก็ถือว่าไม่ไม่มีมีมีคนบางคนที่ดังขึ้นมา
เนาะ
อ่าบางคนดังได้อะไรได้
อ๋อปุตตะมันโดดเด่นเลยเนาะอ๋อโอ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นดารานี่ดีในช่วงนี้ครับ
อ่าดังขึ้นมาได้ ทีนี้ อ่านะครับทีนี้ มันตุดมันมันเป็นปุตตะดวงเมืองกับดวงโลกไม่ได้ปุตตะในเรือนนะครับ
อ๋อฮะ
ทีนี้ ก็อย่างที่บอกว่า ตัวเองเนี่ย
ฮะ
ถือว่าดีมากแต่ว่าในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยจะต้องระมัดระวัง
ครับ วันที่สิบห้ามิถุนายนแล้ว
จะไปเสียหายเรื่องเกี่ยวกับการเงินเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเกี่ยวกับหลักทรัพย์
เรื่อง ครับ
เรื่องเกี่ยวกับที่ดิน
ต้องดูแลบ้านให้ดี
อ่าเรื่องเกี่ยวที่ดินเรื่องเกี่ยวหลักทรัพย์เรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญา
ครับ
ในช่วงนี้ไม่เหมาะสมในการที่จะอะไรจะซื้อจะขาย
ครับ
จะลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับหลักทรัพย์หลักฐาน
ครับ
ไม่ไม่เหมาะสมในการที่จะลงทุน
โดยเฉพาะวันที่
อ่า โดยเฉพาะที่สิบแปด
ครับ
นะครับสิบแปดมิถุนายน
ฮะ
มีจันทร์หลับอยู่ที่เรือนการเงิน
ครับ ดับในเรื่องของตัวเองด้วย
มี มีมีเวลาเวลามีจันทร์ดับเนี่ย มันก็บอกเลยว่า
ฮะ
วันที่สิบแปดก็มีโอกาสที่จะอะไร ของที่ตกหล่นสูญหายได้
ครับ
นะครับ หรือโดนขโมย
ครับ
หรือโดนหรือมีปัญหา ตกหล่นหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับไอ้นี้ได้อะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่
อาจารย์ดับในระหว่างสุขเกี่ยวกับตัวเองไหม
เกี่ยวสิ
นี่เขาดับในระหว่างสุข
อ่าเกี่ยวสิเดี๋ยวการสุขเกี่ยวกับตัวเอง
เขาดับในระหว่างสุข
ดับในระหว่างสุขก็เกี่ยวกับตัวเอง
ครับ
คือตัวเองเนี่ยบางทีมันน็อกไปเฉยๆ มันน็อกเข้าใจว่าน็อกไหม
อืม ครับเข้าใจ
น็อกก็คือหมายถึงว่าอยู่ดีๆ เหมือนกับ ไฟมันช็อตดับออกไปคล้ายๆเหมือนกับ
ชัดดาวน์
อ่า shutdown เออต้องใช้คำว่า shutdown ลักษณะนี้นะครับมันช็อกมันช็อกไปอะไรเนี่ย
อ๋อครับ
cinema นะครับไอ้นี่
ชอบซีนีม่าเลยอ่า
อ่า นะครับ
อ่า
อ่าไอ้ที่ตัวเองแล้วก็เรื่องเงินก็ต้องระมัดระวัง
เรื่องเงินต้องระวัง
แต่ได้เงิน
แต่ได้แน่แน่
ได้เงินแน่นอนได้เงินแน่
ได้เงินแน่แน่ยี่สิบสี่มิถุนายนเงินเข้าแน่แน่
ครับ
แต่ได้เต็มจำนวนหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
นะแต่ว่าเงินเข้าแน่ๆ
ครับ
ครับ
อ่าเรื่องเงินนะฮะ
ครับ
เรื่องเงินนี่ได้แน่แต่มีปัญหาเรื่องเดียวก็คือวันที่สิบเก้าเท่านั้นเองสิบแปด
ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงาน
ครับ
อีดาวการงานเนี่ยเห็นไหมครับมาไอไอตัวใดเนี่ยมาทับลัคนา
มันมัน ครับ
มาปกินไปกินนักการโชค
ครับ
มันบอกเลยว่าเรื่องงาน
ไม่ใช่ทับลัคนาทับการเงิน
ทับการเงิน
อ่า
มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าคุณเนี่ยฟุกได้เงินได้เรื่องงาน
มีฟุกเรื่องการเงิน
มีฟุกได้
งานที่จะฟุกเรื่องเงิน
อ่างานที่ฟุกเรื่องเงินได้อะไรได้
อ่า ได้พิเศษได้พิเศษ
ครับ
ทำไปแล้วเจ้าของงานพึงพอใจให้พิเศษมาอีกก้อนหนึ่ง
อืม
อย่างนี้ครับ
ครับ อันนี้ก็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 ถือว่า เรื่องงานคุณเนี่ยเวลาไปเรื่อยๆคุณจะคุณจะเริ่มมีปัญหาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คุณต้องพยายาม ต้อง
รีบรีบจบงานให้เร็ว
อ่านะฮะเรื่องงานตัวนี้นะครับ
อ่า เพราะเรื่องการงานเริ่มจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีแล้ว
อ่า โดนโดนพิษ
นะจะไม่ดีไปจนถึงตุลาคมนะฮะครับ
ครับ ส่วนไอ้จันเพนเนี่ย
ครับ
มะเร็งอยู่ที่หน้าบ้าน
อืม
เรื่องคู่ก็อย่างที่บอกเรื่องคู่ไง
ครับ
เออเรื่องคู่นี่ดีอะไรเรื่องคู่ดี
เรื่องคู่ดีคู่ยอมไงคู่ยอม
คู่ยอม นะครับอ่า
อ่า
อ่ะคุณจะถามอะไรอาจารย์บอยเปิด
ถามเรื่อง ถามเรื่องการงานของคนราศีพฤษภ
อ้าว
เพราะว่าอย่างนี้ครับอาจารย์ ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ตอนนี้เลยอ่ะเพราะดาวการงานเนี่ย มันเข้าแดงเถือกแล้วนะ ตลอดทั้ง
ดาวการงานเนี่ย
ไปจนย้ายเลยนะจะเป็นยังไง
ดาวการงานเนี่ย
ครับ
ไปโดนพิษอะไรไปโดนพิษนาค
พิษนาคครับ
พิษนาคไปถึงพิษอะไร
สิ่งที่คาดไม่ถึง
สิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิด
ครับ
ดันเกิดนี่เราก็ให้จำนะ
อืม ครับ
แล้วก็ พิษมาจากเรื่องอะไรสภาพแวดล้อมใกล้ตัว
อ่า
นะครับพิษที่มาจากสภาพแวดล้อมใกล้ตัว
โหอย่างนี้ระวังยากมากเลยนะ
ไม่รู้ว่าใกล้ตัวเราอ่ะ
เพราะมันของใกล้ตัวเลยอ่ะอ่า
อ่า อย่างเช่น อ่า ไอ้ไอ้มันมันพิษหน้ามันไปถึงน้ำ
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้รอบใกล้ตัวเราเช่นกูไปทะเลไปอะไรกูก็ต้องระมัดระวังไหม
อ่า
อ่านี่ลักษณะอย่างนี้นะครับ
อย่างเงี้ย ท่อน้ำแตกอย่างงี้
อ่าถ้าน้ำแตก
อ่า
เพราะฉะนั้นรอบอะไรก็ตามที่รอบใกล้ตัวเนี่ย
ถ้างานที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
อ่า มันไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิด
อืม
มันดันเกิด
จู่ๆแท้งน้ำแตกได้ยังไงวะเอออย่างงี้เรื่องคาดไม่ถึง
อ่า อ่านี่ลักษณะนี้ ครับอันนี้
นะครับแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยจนกว่า จนย้าย จนย้ายราศีเลยนะ
มันก็เป็นตอนตอนไป อย่างกรณีตอนนี้ตอนดาวพุธใช่ไหม
นะฮะ ครับ
ตอนดาวพุธเนี่ยมันก็เรื่องเกี่ยวกับอะไร
ฮะ
มันก็เรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญา
ครับ
เรื่องคำพูดเรื่องเกี่ยวกับความคิด
ครับ
และอันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรอาทิตย์เนี่ย
เกียรติยศ
อ่ามันก็เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้อาทิตย์ตัวนี้มันก็ไปถึงแสงด้วย
ครับ
นะเกี่ยวกับแสงเกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับชื่อเสียง
อ่า
นี่ใช่ไหม
อย่างเงี้ยมันก็ไล่ไปแต่ว่ามันไม่ดีแต่ว่าไม่ดีโอเคครบถ้วนนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่า อ่า ครับไม่ดีครับ ครับ
นะฮะ มีท่านไหนจะถามก็ไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะเวลาหมดจริงๆนะฮะอาจารย์ครับเราลาท่านผู้ชมกันเลยดีกว่าไหม
สุดๆแล้ว
สุดๆสวัสดีครับผมพบกันครั้งหน้าครับ